สอนวาดการ์ตูนกอริลลา by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดปากก่อนค่ะ เป็นกลมๆ ใส่จมูกแบบนี้นะคะ รูจมูกใหญ่ๆค่ะ จากนั้นลากส่วนที่จะวาดตาขึ้นไปแบบนี้ค่ะ ส่วนใบหน้าด้านบน ก็จะวาดดวงตากลมๆไว้ประมาณนี้ก่อนเนาะ จากนั้นนะคะก็จะวาดปากขีดมาแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นจะวาดขนที่บนหัวนะคะ ก็จะแหลมๆแหลมๆขึ้นไปแบบนี้นะคะ ในส่วนนี้จะลากลงมา ขนตรงข้างแก้มค่ะ ด้านนี้เช่นกันนะคะ ก็ลากลงมาแบบนี้เลย จากนั้นเติมใบหูค่ะ ทั้งสองข้าง โอเค พอเห็นเขาหน้าแล้วเนาะ จากนั้นจะวาดลำตัวค่ะ ตรงส่วนคอ แล้วก็ตรงนี้มาร์คประมาณเป็นตัวขาหน้านะคะ หรือใครจะเรียกแขนก็ได้ เพราะเป็นการ์ตูน ก็จะล่ำๆหน่อยเนาะ จุดเด่นก็คือเขาจะตัวขาด้านหน้าจะล่ำนิดหนึ่ง ตรงนี้จะมีลักษณะเป็นมือนะคะ แล้วก็แผงอกโชว์ซิกแพคไปเลยค่ะ ก็จะวาดโค้งมาแบบนี้ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ ขาอีกข้างก็โผล่ไปด้านนู้น ประมาณนี้แล้วก็วาดโค้งมาใส่นิ้วให้นะคะ โอเค พอประมาณ จากนั้นมาส่วนที่หลังนะคะ วาดส่วนท้องโค้งมาแบบนี้ ขาด้านหลัง ขาด้านหลังจะเล็กกว่าด้านหน้านิดนึงนะคะ ก็จะมาประมาณนี้ โอเค แบบนี้ค่ะ ส่วนท้องก็จะขีดเส้นแบ่งขนประมาณนี้เนาะ แล้วก็ขาหลังอีกข้างหนึ่ง โอเค เราตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำนะคะ หรือหมึกซึมก็ได้แล้วแต่ใครสะดวก ก็ตามเส้นที่เราร่างได้เลยค่ะ ตรงส่วนตา ขีดโค้งขึ้นมา ขอเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยเนาะ ก็จะวาด ตรงส่วนนี้จะเห็น ตัวโหนกคิ้วหนาๆนะคะ จะดูเป็นกอริลลามากกว่าเนาะ โอเค วาดดวงตาลงมาแบบนี้ นอกนั้นก็วาดเหมือนเดิม ได้เลยค่ะที่เราร่าง เราสามารถปรับแต่งท่าทางได้เองด้วยนะ ถ้าเรารู้สึกว่า ไม่ชอบให้แขนขายืดมาแบบนี้ เราก็ ยื่นออกไป บิดอีกทางหนึ่งก็ได้ค่ะ หรือใครชอบท่าแบบนี้อยู่แล้วก็โอเคก็วาดไปด้วยกันเนาะ จากนั้นลบทำความสะอาดเส้นล่างทั้งหมดเลยค่ะ ก็เก็บรายละเอียดนิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กอริลลาของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะ